อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่หนึ่งร้อยเก้ารักได้แต่ไม่ยอมตายฟรีค่ะตายทำไมล่ะคะก่อนจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ ใช้การเพาะเลี้ยงแล้วก็สะสมเม็ดเงินกว่าจะเติบโตมาเป็นผู้เป็นคนได้เหตุไฉนเราจะต้องมาตายเพื่อสิ่งไม่มีค่าคู่ควรด้วยจ๊ะฝากไว้ให้คิดหลายๆคนนะคะถูกบ่มเพาะเชื้ออันนี้คุณป้าก็เหมือนกันค่ะมีอยู่ในสมรภูมิของความคิดเช่นเดียวกันเพราะในอดีตยุคสมัยนั้นบ้านเมืองเราหรือว่าผู้คนก็ยังไม่ได้ปักหลักปักที่ฐานอันแน่นอนหลายๆคนก็โยกย้ายลี้ภัยหาทำเลทองของตัวเองบางคนเกิดมาก็ยังอยู่ในสภาวะความยากจนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องยังไม่อู้ฟู่หรือว่าเจริญใดด้านเทคโนโลยีอ่านี่แหละค่ะมันก็เลยต้องมีการไล่ล่าอาณานิคมช่วงชิงไล่ตีกันและคนเหล่าเหล่านั้นก็เพื่อที่จะรักษาพื้นแผ่นดินเกิดแผ่นดินนอนของตัวเองก็ยอมพีชีพพีกายเพื่อปกปักรักษาแผ่นดินเอาไว้ให้ลูกหลานได้มีอยู่มีกินแต่นานผ่านไปยุคสมัยและการเวลามันแปรรูปเปลี่ยนไปคนเราเริ่มเข้าใจว่าเราจะมาตีกันทำไมในเมื่อเราก็เป็นมนุษย์เป็นปุถุชนเป็นคนเหมือนกันธรรมดาเมื่อมีทรัพย์สินในโลกใบนี้เขามอบให้ทุกชีวิตได้เก็บเกี่ยวได้ใช้สอยได้เอาไปเก็บไปกินตามยถาวิถีชีวิตของแต่ละมุมมองและแต่ละพื้นที่บริเวณแห่งนั้นจากนั้นมาก็เลยกลายเป็นลักษณะที่แย่งสิ่งที่เป็นเศรษฐกิจหรือว่าเรียกง่ายๆสงครามปากท้องเข้ามาเยือนก็แทนที่ว่าจะต้องเอาอาวุธไปไล่ชิงก็กลายเป็นแย่งชิงทรัพย์สินหรือว่าปัจจัยทั้งห้าเพื่อที่จะได้มีมากและเก็บเกี่ยวไว้กินยันลูกยันหลานยันโหลนอะไรประมาณแบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะเพราะการเวลามันโฟกัสแต่ละอย่างไม่เหมือนกันทุกวันนี้นะคะมันตกผลึกและก็เข้าใจบริบทแล้วมนุษย์คนเรานะคะไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าไปอะกับอาหารเพื่อพยังพยุงชีวิตให้มีลมหายใจอยู่ได้จนหมดอายุไขของตัวเอง และอาหารที่จะเอามาเข้าร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องหรูหราหรือเลอเลิศประเสริฐศรีซะทุกเรื่องไปนะมันกลายเป็นการที่ตกแต่งสร้างการมองเห็นในปัจจัยของตัวเองในรูปรสภายนอกแต่แท้ที่จริงแล้วร่างกายก็แค่ต้องการสิ่งที่มันเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพพลานามัยมีมากไปก็ใช่ว่าจะดีมีน้อยไปก็เป็นอันการขาดได้ การทำงานเพื่อแลกมาเพื่อเม็ดเงินตาเพื่อดำรงชีวิตให้มีอาหารมีเครื่องสะดวกบริการให้กับตัวเองได้ใช้ได้สอยได้อย่างคุ้มค่าแต่มาก่อนก็อย่างว่ากว่าจะได้มาทุกคนก็รู้สึกว่าต้องเร่งต้องหาถ้าคนที่จะสำเร็จได้ต้องทำให้มากกว่าคนอื่นขยันให้มากกว่าคนอื่นต้องเหนื่อยให้มากกว่าคนอื่นและนี่แหละค่ะมันคือจุดบอดที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเรามันรับไม่ไหวและมันก็เป็นอันตรายต่อตัวของผู้ที่ได้ยืมร่างอันนี้ใช้งานจะมีประโยชน์อันใดถ้าการรวยมั่งคั่งมั่งมีแต่แลกมาด้วยสุขภาพพลานามัยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาน็อกเอาท์และช็อตตายจากไปในทันทีทันใดก็เปรียบเสมือนกับนักผู้ประกาศข่าวสื่อออนไลน์สื่อทางด้านสื่อนะคะที่ทำงานถวายหัวทั้งๆที่เขาอ่ะไม่อาจจะไม่ไหวแล้วยอมรับสภาพว่าสุขภาพพลานามัยตัวเองก็ไม่ไหวแล้วแต่ด้วยหน้าที่หน้าที่ความรับผิดชอบ มันเขาเรียกว่ามันปิดปากมันพูดอะไรไม่ออกเพราะว่าด้วยความว่าเป็นคนที่มีจิตสำนึกคนที่มีจิตสำนึกนะคะรู้ดีว่าถ้าทำมามันก็แค่ช่วยให้คนอื่นได้เห็นค่าเห็นมีประโยชน์แต่แท้ที่จริงแล้วตัวเองล่ะค่ะกำลังทำร้ายตัวเองชนิดหนึ่งนะคะด้วยการที่ไม่กล้าปฏิเสธเกรงใจหรือแม้แต่ว่ายอมอ่าทำเพื่อหน้าที่บางครั้งการทำหน้าที่มันก็ไม่ได้เสมอเหมือนไปเหมือนกับ ว่าเราจะต้องทุ่มเทจนร่างกายจนพีชีพถึงขั้นตัวตายนะคะบางครั้งบทบาทความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นนายคนเป็นผู้ปกครองคนหรือแม้แต่บุตรหลานก็เช่นเดียวกันนะคะอย่าโยนหรือว่าอย่าแบกภาระให้ใครจนเกินลิมิตเพราะความสามารถและความคิดแต่ละคนนะคะมันไม่เท่ากันบางคนก็สามารถทำได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแต่บางคนก็ทำได้อย่างหนึ่งอย่างใดอ่ะแต่สำคัญก็คือที่สุดก็คือพลังพลังแห่งความสามัคคีนั่นต่างหากนะคะที่เราจะต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันสมัยก่อนเราโยนภาระหน้าที่หน้าที่สตรีคือมีหน้าที่หุงหากับข้าวและดูแลครอบครัวหน้าที่บุรุษคือออกไปรบออกไปทำงานออกไปหากินนอกบ้านหน้าที่บุตรหลานก็มีหน้าที่เรียนหนังสือเรียนตำราปลูกผมพระปลูกฝังพื้นฐานทักษะ skill ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะมันคือสิ่งที่โฟกัสในอดีตการแต่ณปัจจุบันนี้นะคะเราสามารถรวมและก็โม่ยำให้ตัวเองสามารถทำได้เสมอเดียวกันเพราะมนุษย์คือมนุษย์ที่เท่าเทียมกันบทบาทความเป็นแม่ก็ไม่จำเป็นต้องทำหน้างานในเรื่องของ ครัวเรือนก็สามารถไปช่วยสามีประกอบกิจการทำงานอื่นเพิ่มเติมรายได้ให้กับครัวเรือน พร้อมทั้งดูแลบุตรหลานไปในตัว ส่วนลูกก็มีหน้าที่เรียนยังไม่พอนะคะ สามารถช่วยงานพ่อแม่ในบ้านในเรือนที่เบาๆที่ตัวเองจับต้องได้ หรือแม้แต่ว่าช่วยงานพ่อแม่เพื่อที่ตัวเองจะได้เติมเต็มประสบการณ์ในด้านของวิถีชีวิตในการรู้จักการใช้งานเห็นไหมฮะส่วนผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าทำได้แต่เรื่องของภายนอกภายในคุณสามารถสับเปลี่ยนสับรางนะคะเป็นตัวแทนนะคะให้กับ ภรรยาของท่านได้นะหรือแม้แต่ช่วยดูแลแบ่งเบาพาลูกไปโรงเรียนพา มาทำงานบ้านเออมันก็เลือกได้เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะเพราะว่ายุคสมัยนี้งานมันล้นมือแล้วก็ปริมาณของการความสะดวกสบายถึงมันจะมีความสะดวกสบายมากมายแต่กิจวัตรและกิจกรรมมันก็ทวีคูณมันไม่เหมือนสมัยรุ่นอดีตเพราะว่าคนเรายังไม่ได้ รู้จักข้ามโลกข้ามทวีปแต่ปัจจุบันนี้นะคะเราเชื่อมกันเป็นทวีปเราเชื่อมกันเป็นมหาภาคเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผู้คนมากกว่าตอนสมัยยุครุ่นอดีตการนะคะกว่าเรามาเจอกันโอ๊ยหน้าตาฝรั่งทำไมหน้าตาแปลกๆอ่าสมัยนั้นจะตกใจใช่ไหมคะเหมือนของแปลกเข้ามาแต่ทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะชาติศาสนาใดนะคะอยู่ร่วมกันใช้วิถีชีวิตเสมือนเป็นหนึ่งคือมนุษย์นั่นแหละค่ะฝากเอาไว้คิดและก็สิ่งสำคัญก็คือว่า เราอย่า ใช้ร่างกายไปในทางที่ผิดนะคะต่อให้สิ่งนั้นนะคะมันจะเป็นอุดมคติอุดมการณ์ก็ขอให้สำนึกและสำเนียกด้วยว่าชีวิตใครใครก็รักและคนที่รักและห่วงใยก็คือคนที่อยู่รอบข้างและเห็นคุณค่าตัวเราอย่างแท้จริงและการที่เราพีชีพไปในสิ่งบางสิ่งนะคะเพื่อสร้างอุดมการณ์ถามว่าในในอดีตเนี่ยใช่ค่ะเพื่อการเป็นการันตีว่าคุณคือฮีโร่คุณคือคุณคือวีรบุรุษแต่ทุกวันนี้นะคะคำว่าวีรบุรุษและฮีโร่มันแลกมาด้วยความจอมปลอมหรือเปล่าเพราะว่าคนบางคนนะคะถ้าเราทุ่มเทแล้วให้เขาไปจนเกินร้อยแต่สุดท้ายคุณก็เป็นได้แค่เศษธุลีที่เขาใช้คุณเป็นเหยื่อแค่นั้นเองฝากไว้คิดนะคะคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยแชร์และสนับสนุน subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามรับชมรายการช่องทางป้านกทอล์กกับในช่อง YouTube นะคะตามสั่งออนไลน์ by ป้านกได้ทุกวันนะคะป้านกจะมาเสิร์ฟอาหารจิตเพื่อที่จะบำรุงจิตและบำรุงใจให้คุณมีจิตใต้สำนึกที่เป็นเศรษฐีและอัปเกรดสมองของคุณนะคะให้มีมากกว่าเหนือกว่าคนปกติปุถุชนธรรมดาทั่วไปให้เป็นคนอริยะนะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับวันนี้ขอจบไลฟ์แต่เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ